ก็สวัสด,ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็มาต่อกันที่พาร์ทสองหลังจากที่พาร์ทที่แล้วเนี่ยไม่รู้เป็นไรนะผมเล่นผมเล่นไอชาร์เตอร์ที่เล่นไม่ผ่านไปจบแล้วอันนี้มันเป็นชาร์เตอร์ใหม่เพราะว่าเ,ออเหมือนกับโปรแกรมที่ผมใช้อัดเนี่ยมันจะมันจะไม่อัดมั้งแล้วผมก็ไม่ได้ดูว่ามันอัดหรือเปล่าผมก็เลยนี่แหละเลิกผมก็เลยมาเริ่มต้มชาร์เตอร์ใหม่เลยไงก็ คนส,สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามที่อยากจะดูต่อในภาคที่แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็มาเริ่มกันที่ชาปเตอร์ใหม่เลยละกันนะครับเอาเอาแล้วไม่พลังมันไม่มีอะ่ะอ,อ,อีอยากดูพี่มากอะ่ะฟอนอ่ะเยี่ยม อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยอันล็อกให้กี่อันนะ่ะเอาอัอนเดียว ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นคลายสิสาหรือเกมอื่นๆนะครับหาได้ที่แบงคอก k g เกมครับที่ด้านล่างลิงก์ของผมเลยแบงค์ข k g เกมร้านเกมเล็กๆราคาถูกที่เพิ่งเปิดใหม่ครับจะบอกให้ว่าคุณภาพนี่เยี่ยมเยี่ยมจริงๆโอ้ที่นี่มันจะมีพี่มากไหมเนี่ยดูจากรอบๆแล้วเนี่ย คงไม่มีให้ดูหรอกอ้าวทำไมผมตอบอะ่ะนั่นสงสยัยเราต้องเปลี่ยนเรื่องไปดูคู่กรรมแทนแล้วล่ะ อ,อ๋อนี่คือกับตักระเบิดครับอย่าไปโดนเชียวนะไม่ั้นมันจะระเบิดนะลุงเดินดีๆด,ด้วยเอา้าลุงมึงมาให้กูโอ้โหลุงมึงให้กูมาแก้คนเดียวเนี่ยนะลุงแม่งโคตรแร์เลย่ะอืมอืม แฮ็กคอมพิวตอ์อ่าไปได้แล้วลุงทีนี้มึงเดินนำกูเลยเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรเนี่ย ถ้าใส่ชุดเกาะแล้วมันลำบากแบบน,นี้กูไม่ใส่ก็ได้นะเนี่ยเออเปอิดดีโถลุงเอา้าลุงต้องให้จัดการเองไม่ดูไม่เตรียมตัวนั้นลุง เอ้าลุงเป็นไรเนี่ยวอกี้เตะประตูขาขาเคสเลยโนอะ้โหลุงแม่ ถามว่าพี่มากเนี่ยห้าร้อยห้าร้อยล้านแล้วเหรอใช่เลยลุงเนี่ยห้าร้อยล้านแล้วเนี่ยเขาจุดพุฉลองครบห้าร้อยล้านแล้วลุงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแหมจัดงานยิ่งใหญ่ด้วยเนี่ยลุงมึงก็ไม่จบดองพี่มากเว้ยเฮ้ย ลงเป็นไรเนี่ยมึงไม่ได้ดูพี่มากจนมึงบ้าเลยเหรอก็ฉันอยากดูพี่มากนี่แกเข้าใจฉันไหมเนี่ยฉันเข้าใจลุงใครเขาอยากดูพี่มากผมก็ยังไม่ได้ดูแต่ทำไงล่ะก็คนมันเยอะอย่าร้องดิลุง ถ้าลุงร้องอ่ะผมจะร้องตามนะฉันไม่ร้องก็ได้ฉันจะดูคู่กรรมแทน <c oughs> นี่เขาคู่กรรมคนดูน้อยนี่ <c oughs> โอ้ลุงอย่าไปว่าหนังเขาอย่างนั้นดิ <c oughs> ไม่ได้ว่า <c oughs> โธ่ลุงลุงดูถูกคู่กรรมไม่คุยกับลุงละหนีแม่งเลย <c oughs> ปีเห็นกูหรอปี 1, 1, โอ้โหโอ้ลุงมาช่วยก่อนไม่ได้ไง เอาตายเลยโหเอาใหม่เอาใหม่เม ah ื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อยครับ เอ้ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้นี่มึงเล็งรอกูเลยโอ้โหโอ้หลบก่อนหลบอึ้ย ไม่กลัวเว่ยไม่กลัวเว่ยลบก่อนลบก่อนลบก่อนอึ๊บอีย ขายซิปมันไหวนาำเป็นปัวอ๋อเป็นเป็นจเย็นนี่โหอืไม่กลัวแล้ว มยิงไม่เหอะกูมไม่ตายเอาเฮ้ยโอ้โหมันก็ยิงจังเลย <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จพลังก่อนไปไปต่อเลย กระโดดดิกระโดดเอ้าอ,อืมอะไรเนี่ยอ้เห้ยโอ้เป็นไรเนี่ยโอ้ปืนนี้นี่น่าท่าทางจะดีมันมันต้องขอลองแล้วครับไหนมันอยู่ไหนยย,ยมอืม เยี <Yeah. S 2> ่ยมเต็มเต็มเอาเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหเอาใหม่ใหม่มาจุดนี้ค่อยว่าไปหน่อยเยี่ยม เราก็ยิงปืนไปหมดแล้วนี่ว่าเราเมื่อกี้มันใครเราเมื่อก,กี้ใครมันยิงเราว,วะ่ะเฮ้ยโอ้โหจะเย็นดิไหนวะไหนวะ กูวิ่งเลยกูวิ่งเลยใครมาหน้าไหนผมก็ไม่กลัวครับโอโ้โห หนึ่งไม่แด้ไงจะเย็นจะเย็นเฮ้ยโอ้เกือบแล้วไงโอยังคุยกับลุงเรื่องพี่มากไม่จบเลยเนี่ย มึงมาอย่างนี้มึงก็ตายเด้อเอาแล้วปืนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะงั้นเราคงต้องบูปืนนี้แล้วครับ ยิงเลยยิงเลยไม่กลัวโหเกมนี้มันเล่นยากจริงๆันเนี่ยโอ้ันก่อนกัน,นก่อนเอา ใครมันตามมาวะอ๋อไม่ใช่อ๋อเนี่ยลุงอ้าวเฮ้ยแล้วคูค่กรรมนี่ว่าไงเนี่ยฉันว่าฉันไม่ค่อยอยากจะดูเท่าไหร่ฉันอยากดูพี่มากมากกว่า แรงไหนวะเนี่ยอุ้ยโหหลบไปดิ ไม่ใช่ทางไหนวะเนี่ยโอ้ลุงมีทางลัดมันก็ไม่บอกกูให้กูโดดลงมา,าอ้าวไ,ไม่ต้องปีนลุงเดี๋ยวเปิดให้ เอทโซอ่าเคยฟังกันไหมเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเย็นดิ ว่าไอ้ไอ้กันกระสุนนี่มันดีกว่ามันดีกว่าหายหายตัวซะอีกนะ

มันยิงอะไรวะมันไม่ได้หรอครับต้องรีบๆจัดการมามาขอาลุงมาช่วยแล้วลุง โอ้กำสรุปคือกูต้องไปทางนู้นใหม่ใช่ไหมเนี่ย อะไรวะโอ,โอ้มาแล้วเนี่ยอุ๊ยใครยิงวะโอ้วกคนมันก็มากันแล้วเนี่ยลุงรอแป๊บหนึ่ง

อะไรวะไอ้เห่เห่ <c oughs> <c oughs> เออดีเยี่ยมเยี่ยมโอ้วันสงสัยต้องอยู่ไม่ได้ละง <c oughs> ั้นไอ้เห่มันกัดเราแน่เลยเนี่ย <c oughs> ไอเห้อยู่แถวนี้เอเห้ เฮ้อีโอ้โหกูยิงมืออย่างนี้เลยอย่าบ่อนมือออกตายละมีอีกไหมเนี่ยมีตัวหนึ่งอีออกไม่ได้น่าจริงอ่ะออกไม่ได้

โอ้มึงยังไม่ตายอีกอุ๊ยอุยอะไรวะอุ๊ยจะเย็นจะเย็นเฮ้ยเอออืมตายทีอยู่อย่างนี้แหละ บอนะกูเจออีกอะแฮกเลยเฮ้ยโหนี่ยากวะเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้แย่ละอันนี้ดีกว่า ấy yêm hơi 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 ô bọt chẳng ngay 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 lấy cơn hơi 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 ô ừ. Yeah. Hey, hey, hey. Oh, oh mấy một đi ừ. lửa kia ăn nè เยี่ยมเลยโอ้หปืนนี้นี่ต้องกาเลยนะเนี่ยไฟไฟฝันไว้เลยเนี่ยไฟไงวะเอาน้ำมึงดำอ่ะโอ้โห มันมีเรื่องให้กูแก้ทุกวันเลยนะเยี่ยม เ็ point. กพอยต์ก็มา,เ,าเล่นถึงแค่นี้ก่อนนะครับก็สโลโแกนเดิมครับ1นึ่ไลท์เท่ากับ1กําลังใจให้ผมนะครับก็ติดตามชมได้พาร์ทสพาร์ทหน้าครับก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ see you later to next part ครับผม